รับกลับบ้านครับ
ยินดีครับนาย
ขอต้อนรับกลับมาครับ Welcome back bro
ยินดี
เดี๋ยวรอ
มาละ
นี่มอเตอร์ไซค์แล้วมึงตายเหรอ
ใครไม่มีไม่มีคนไฟคืออะไร
ไม่มีมอเตอร์ไซค์มึงตายเหรอ
ผมมีผมมีมอไซค์บอกให้เพื่อนมาเอากุญแจไง
ไม่มีใครรับเลย
แล้วไปเบิกไง โทรหาใครบ้างอะครูพิงค์อะมีเบอร์ครูพิงค์ไหม
ไอ้บาเดีย
โอ้ยยกล้อพาพี่โนออกพี่โนไม่ออกอัวก็ไม่ออก
โหลครับผม
เออทำอะไรเนี่ยกว่าจะรับเนี่ยพวกมึงอะ
เอ่อมาช่วยพี่โทนี่ขนของครับ
มาแหกคุกหน่อยดิกูติดนาน
โอเคครับผมโอเคครับ
อูอูไรฮะอูดูดูดูได้ดีปีก็ไม่เหลือก็มาเหลือปีปีเจเค
ลุงไปไหน
ฮะ
สเก็ตลุงไปไหน
รอสเก็ตเราอยู่ในตัวใช้ได้เหรอในคุกอะ
แล้วไม่ใช้ได้ดิทำ story ได้เหรอในคุกอะ
เออว่ะ ถ้าเราใช้แหกได้ปะ
เออลองไหม ถ้าลุงทำได้ว่าให้ล้านหนึ่ง เฮ้ยถ้ามันถ้ามันหลุดออกไปข้างนอกได้อะเราขึ้นอะได้แล้วลุง โดนไปอะ โดนไปอะเช็คความสูงเหรอ โคตร โคตรแย่อะ เราอยู่แล้ว ถ้าตกแบบแล้วออกไปข้างนอกนะโคตรเฮอะ
หลานหนึ่งวะ
เนี่ยตกแบบเลย อือหือ ชนนี่ได้ปะ หัวหัวแนบกระจก
ขอบคุณการ์ดด้วยนะครับ
เจ็บ
ว่าไงมิก
ถ้าเราจะเราต้องใช้ตั๋วแดงเท่าไหร่
จะอะไรนะยืนก็ใบเดียวไงยืนเหม่ออยู่นะแต่เราห้ามยืนเหม่อนะตอนนี้รู้ป่ะ
เงินแดงอันเดียวอะนะ
ใช่ตั๋วเงินแดงอ่ะที่ครับใช้เจ็ดพันห้าเงินแดง
มีคนมาหา
แต่ฟังก่อนว่ามึงอย่าทำตอนนี้นะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนใบ มึงก็รู้อยู่พวกเนี้ยวัยรุ่นเล่นไปเฮีย
เจ็ดพันห้ามันต้องทำไงอะพี่
เจ็ดพันห้าเงินแดงไงก็ไปขายยาไง
อ๋อแค่เจ็ดพันห้าเงินแดงเฉยๆนะ
เออ ขอหมอผู้ชายนะครับ
ครับได้ได้ได้ ต้องแยกตู้ไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องแยกครับไม่ต้องแยก เจ เค หมดเลยนี่
ใส่บิลหรือโอนกับลุง
อ่า ใส่บินนะครับ
เรียบร้อยครับ
พี่โดไปดิ
พี่มีโทรศัพท์
ผมหาวิธีออกจากคุกอยู่ฮะ ถ้าเรากระโดดใช่ไหมสมมติถ้ากระโดดกดสเก็ต เฮ้ย เฮ้ย ได้ละ
ลุงรอแป๊บเขากำลังไอ้นี่นะ อืมตาย
มามามากูดันประตูนี่ไงมึงดูดิ เฮ้ยกูกดวางระเบิดไทยไอ้เหี้ยกดพร้อมกันเลยมึง
ไอพี่ เอ้า
อ้าวชี้
ลุง
แคนเซิลได้ป่าวะ
ไม่เป็นไรครับ ลุงกดเอกได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
กูตกใจหัวมึงไงไอ้เหี้ย
โอ้โหผมก็ตกใจเหมือนกัน หน้าหล่อๆของลุงทะลุแบบทะลุมาเลยครับ
กดไม่ได้วะไม่เป็นไรหรอกสองลูกไป ไม่ได้วะ
ระเบิดวางแล้วครับลุงของผม
ยังไม่กวนตีนกูว่ากูได้เอาจริงกับแบบแฟนกูเลยเกินเกินจริงจริงดันไป
ได้ได้ได้
FIVEM
เออ อย่า
ขอต้อนรับกลับบ้านครับ
ยินดีครับนาย
ขอต้อนรับกลับมาครับ Welcome back bro
ยินดีการออกมาข้างนอกครับ
แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เรา
แป๊บนึง แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สั่งเจ้าพ่อไปเรียนหนังสือไงพี่
สั่งเจ้าพ่อไปติดคุกกันเนี้ยไอ้เหี้ย ยินดีต้อนรับกลับครับ
ยินดี
ไอ้เหี้ยไข่แม่งโทรมาวะไอ้สัตว์กำลังเฟี้ยวเลย
ยินดีด้วยครับนาย
ไหน
พี่ตีพูดคนเดียว
อืม Welcome back ครับบอส
สวัสดีครับสักครั้ง
เอชิมราคาสิบแปดกันสิบเชลกันละ
อย่าฮาลาอย่าฮาลาอย่าฮาลา
เออได้มาชิม
อันเยลูลู
อย่าฮาลาอย่าฮาลาอย่าฮาลา
อันเยลูลู
ฮูลาฮี
จะ อยู่
ฮูลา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 
อย่าฮาลาฮาลาฮาลา
ไปเร็ว
โอเค
ไป
ไปเลยพ่อ
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกู